สวัสดีค่ะเด็กๆในชั่วโมงนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่กลุ่มสาระการเรียนรนู้คณิตศาสตร์นะคะหน่วยที่4ในเรื่องของเวลานะคะเรามาถึงแบบฝึกหัดที่4.5แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะว่าแบบฝึกหัดที่4.5นะคะมีโจทย์ให้อะไรมาบ้างเนาะ เอาไปดูคะเด็กๆข้อที่1นนะคะเดี๋ยวครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะรถบรรทุกส่งสินค้าตั้งแต่เวลา23นาฬิกานะคะถึง3นาฬิกา30นาทีรถบรรทุกนะคะใช้เวลาส่งสินค้าเท่าใดนะคะแล้วก็จะมีแนวคิดมาให้เด็กๆนะคะและเด็กก็ลงตามเส้นจำนวนที่โจทย์ให้มานะคะโดย โจทย์กำหนดมาว่าการส่งสินค้าตั้งแต่เวลา23นาฬิกานั้นนะคะจนถึง3ามนาฬิกา30นะคะจะแบ่งเป็นก่อนขึ้นวันใหม่และหลังขึ้นวันใหม่นะคะอ่ะเดีเราไปดูกันเลยเนาะครูจะแบ่งยังไงนะคะก่อนอื่นเด็กๆมาเรียนรู้ก่อนนะคะว่าอ่ะเดี๋ยวครูขอแก้ไขนิดนึงเนา อ่ะค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ก่อนเลยนะคะว่า1วันจะมีทั้งหมด24ชั่วโมงถูกแล้วนะคะเราจะเริ่มมาลงเวลานะคะตรงนี้เลยเนาะเด็กๆอ่ะเ,เ,เรามาเริ่มลงเวลากันเลยนะคะว่าจะลงแบบไหนโอเคเด็กเห็นไหมคะ รถบรรทุกส่งสินค้าตั้งแต่23นาฬิกาเราจะลงเริ่มต้นที่23นาฬิกานะคะแต่ละช่องนะคะครูจะให้ระยะเวลาในแต่ละช่องนั้นเท่ากับ1ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มรถบรรทุกส่งสินค้าตั้งแต่23นาฬิกานะคะครบ1ชั่วโมงที่24นาฬิกานะคะไปเรื่อยๆเลยนะคะเด็กๆ24นาฬิกาไปด้วย1นนาฬิกา2นาฬิกา สานาฬิกานะคะแล้วรถบรรทุกส่งสินค้าตั้งแต่23นาฬิกาถึง3นาฬิกา30นาทีเพราะฉะนั้น3นาฬิกา30นาทีจะอยู่กึ่งกลางนะคะเพราะว่า1ชั่วโมงมีทั้งหมด60นาทีเพราะฉะนั้นครึ่งครึ่งชั่วโมงก็คือ30เท่าไหร่คะ30นาทีก็จะลงเวลาที่3ามนาฬิกา30นาทีนะคะเราจะลงแค่เราจะลงเส้นแค่ตรงนี้นะคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ก่อนเวลาขึ้นวันใหม่นะคะครูจะให้วงกลมเป็นสีน้ำเงินนะคะ1นวันมี24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นก่อนขึ้นวันใหม่นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่23สนาฬิกาจนถึง24นาฬิกาก็คือ23นาฬิกานะคะถึง24นาฬิกาจะเป็นเท่าไหรคะเด็กๆก่อนขึ้นวันใหม่จะเท่าก,ากับ1ชั่ว หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะอ่ะหนึ่งชั่วโมงและหลังจาก24่นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะเป็นหลังวันใหม่นะคะหลังวันใหม่นับกันนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ชั่วโมงไปดูกาน1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะคะกับอีกกี่นาทีคะ3านาทีเพราะฉะนั้นหลัง ขึ้นวันใหม่จะเท่ากับ3ชั่วโมงนะคะ30นาทีนะคะเดี๋ยวเราไปดูคําตอบกันเลยว่าเราจะเขียนคําตอบยังไงนะคะเด็กๆสีเขียวที่ครูวงนี่คือหลังขึ้นวันใหม่แล้วนะคะเด็กๆก็คือเริ่มตั้งแต่1นนาฬิกาเป็นต้นไปเลยเนาะอ่ะเราไปดูกันเริ่มส่งสินค้า23นาฬิกาถึงเวลา24นาฬิกาจะเท่ากับ1ชั่วโมงนะคะก็คือก่อนขึ้นวันใหม่ก็คือ1ชั่วโมง ะะหลังขึ้นวันใหม่นะคะก็คือจาก0ูนย์นาฬิกานะคะจนถึง3นาฬิกาสนาทีนะคะคิดเป็นเวลาทั้งหมด3ชั่วโมง30นาทีดังนั้นนะคะส่งสินค้าจะใช้เวลาทั้งหมด4ชั่วโมง30นาทีก็คือเอาชั่วโมงก่อนขึ้นวันใหม่1ชั่วโมงนะคะเด็กๆมาบวกกับอีกจำนวนชั่วโมงหลังขึ้นวันใหม่อีก3ชั่วโมงนะคะ30นาที 1>, 1ชั่วโมงบวกกับอีก3ชั่วโมงเป็น4ชั่วโมงนะคะบวกกับอีกเศษที่เหลือนะคะก็คือ30นาทีเพราะฉะนั้นส่งสินค้าจะใช้เวลาทั้งหมดนะคะ4ชั่วโมง30นาทีนะคะตอบเราจะต้องเอาโจทย์ที่โจทย์ถามนะคะมาเป็น คำตอบก็คือรถบรรทุกใช้เวลาส่งสินค้านะคะ4ชั่วโมง30นาทีนะคะเด็กๆจำมาไว้เลยนะคะว่าเวลาที่เราตอบคําถามนั้นเร,เราจะตอบเป็นเลขไทยนะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดที่4.5นะคะข้อที่2นะคะแบบฝึกหัดนี้จะมีแค่2ข้อนะคะเด็กๆก็ยากพอสมควรเนาะอ่ะไปดูโจทย์ข้อที่2นะคะโจทย์บอกว่าว่าพนักงานนะคะรักษาความปลอดภัยนะคะเริ่มทำงาน22นาฬิกา50นาทีถึง8นาฬิกา45นาทีนะคะพนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะทำงานเป็นเวลาเท่าใดอ่ะเราไปดูแนวคิดก,กันเลยว่าคิดก,กันยังไงนะคะเด็กๆ อ่ะเริ่มที่เริ่มพนักพนักงานรักษาวความปลอดภัยจะเริ่มทำงานที่22นาฬิกา50นาทีนะคะครูจะลงบนเส้นจำนวนที่เริ่มที่22นาฬิกาหนาทีนะคะเหมือนเดิมเหมือนข้อที่ที่ผ่านมาเลยคือโจถามก่อนขึ้นวันใหม่และหลังขึ้นวันใหม่เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องคำนวณก่อนว่าก่อนขึ้นวันใหม่นะคะตั้งแต่22นาฬิกาจน50นาทีไปจนถึง24นาฬิกานั้น มีกี่ชั่วโมงนะคะก็คือ22นาฬิกา50นาทีถึง23นาฬิกานะคะจะเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆจะเท่ากับ10นาทีนะคะมาบวกกับ 23นาฬิกาจนถึง24นาฬิกานะคะ10นาทีมาบวกกับอีก1ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นก่อนขึ้นวันใหม่22นาฬิกาหนาทีถึง24นาฬิกานั้นรวมแล้วก่อนขึ้นวันใหม่จะเท่ากับ1ชั่วโมงกับอีก10นาทีค่ะเด็กๆแล้วเรามาดูหลังขึ้นวันใหม่กันหลังขึ้นวันใหม่จะเริ่มตั้งแต่24นาฬิกานะคะ ก็คือยีสนาฬิกาจะเท่ากับศูนย์นาฬิกานั่นเองนะคะพรเข็มนาทีนะคะติ๊กไปที่1นาทีก็จะเป็นศูนย์นาฬิกา1นาทีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นครูจะขอใช้คำว่าศูนย์นาฬิกานะคะจากศูนย์นาฬิกานะคะไปที่1นาฬิกานะคะนาฬิกา3นาฬิกา4นาฬิกา5นาฬิกา6นาฬิกา เจ็นาฬิกา8นาฬิกาจะเป็นทั้งหมดกี่ชั่วโมงคะเด็กๆนะับ1 2 3 4 5 6 7 8จากศูนนาฬิกาจนถึง8นาฬิกาจะเท่ากับ8ชั่วโมงนะคะโจทย์บอกว่า พนักง,งานรักษาความปลอดภัย et, เริ่มทำงานตั้งแต่22นาฬิกา50นาทีจนถึง8นาฬิกา45นาทีเพราะฉะนั้นทำงานเต็มชั่วโมงไหมคะชั่วโมงสุดท้ายไม่เต็มชั่วโมงนะคะอยู่ที่45นาทีเพราะฉะนั้น45นาทีคุณครูจะมาลงตรงนี้นะคะเพราะว่าไม่เต็มชั่วโมงใช่ไหมคะเพราะชั่วโมงสุดท้ายนั้นไม่เต็มชั่วโมงนะคะพอไม่เต็มชั่วโมงคุณครูก็จะมาเขียนแค่ตรงนี้นะคะเด็กๆ ทำตามนี้เลยนะคะเด็กเขียนตามนี้เลยนะคะโยงเส้นให้เรียบร้อยนะคะทําตามที่คุณครูเฉลยเลยนะคะเด็กๆเ,เพราะฉะนั้นเมื่อรวมกันแล้วนะคะ8ชั่วโมงมารวมชั่วโมงสุดท้ายกับอีก45นาที หลังขึ้นวันใหม่ก็จะเป็นเวลา8ชั่วโมงกับอีก45นาทีค่ะเดี๋ยวเราไปดูการเขียนคำตอบกันนะคะว่าเขียนอย่างไรนะคะก่อนขึ้นวันใหม่นะคะก็คือจะเริ่มตั้งแต่22นาฬิกา50นะคะจนถึง24นาฬิกานะคะเป็นเวลา1ชั่วโมง10นาทีนะเอาตรงนี้มาตอบนะคะเด็กๆแล้วต่อไปหลังขึ้นวันใหม่นะคะก็จะเขียนคำตอบว่า จากเวลา24นาฬิกานะคะถึง8นาฬิก45นาทีเป็นเวลา8ชั่วโมงกับอีก45นาทีนะคะก็เอาตรงนี้นะคะมาตอบนะคะที่คุณครูวงไว้ให้เห็นไหมคะดังนั้นทำงานจะเป็นเวลารวมกัน9ชั่วโมง55นาที9ชั่วโมง55นาทีมาจากไหนมาจากเวลาค่ะก่อนขึ้นวันใหม่ ก่อนขึ้นวันใหม่กี่ชั่วโมงคะ1ชั่วโมงมาบวกกับอีกหลังขึ้นวันใหม่อีก8ชั่วโมงกลายเป็น9ชั่วโมงนะคะแล้วก็เอา10นาทีมาบวกกับอีก45นาทีเป็น55นาทีเพราะฉะนั้นทำงานเป็นเวลาทั้งหมด9้าชั่วโมง55นาทีค่ะ ตอบนะคะพนักงานรักษาความปลอดภัยทำงานเป็นเวลา9ชั่วโมง55นาทีค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าวิธีการและแนวคิดนะคะที่คุณครูเฉลยไปยากไหมคะไม่ยากเลยเนาะเป็นแค่การนับชั่วโมงเองนะคะนับชั่วโมงต่อชั่วโมงนะคะนับไปเรื่อยๆจนครบเวลาที่ จทย์บอกก็จะเป็นจํานวนชั่วโมงนะคะที่คําถามที่โจทย์ถามเราเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะชั่วโมงนี้นะคะแบบฝึกหัดที่4.5มีทั้งหมด2ข้อครูเฉลยให้เด็กๆหมดแล้วนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย